สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศี เมษนะคะ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ ของเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะสำหรับวันที่และเดือนเกิดก็ดูได้ที่ช่อง description box นะคะ หรือว่าปกคลิปก็ได้นะคะ ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ปรึกษาส่วนตัวก็ เอ่อแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ แอท หนึ่งสามหนึ่ง พี พี อาร์ พี แอล นะคะ ค่าครูไม่จำกัดไม่กำหนดแล้วแต่ร่วมทำบุญเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงของชาวราศีเมษนะคะ ในเรื่องราวทั่วไป การงานการเงินความรักความสัมพันธ์แล้วก็ไพ่ทำดีสมหวังแนะนำนะคะ แล้วก็ไพ่นางฟ้านะคะ โอเค ขอดูเรื่องราวทั่วไปของชาวราศีเมษเลยจ้ะ สิบใบนะคะ เรื่องราวทั่วไปนะคะ สิบใบของเพื่อนๆ เออเออ <laughs> โอเค ถือว่านางจะออกมานะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ สิบเหรียญนะคะ ใบที่สอง Page of Cups นะคะ ใบที่สาม The Chariot นะคะ ใบที่สี่ King of Cups นะคะ ใบที่ห้า Ace of Ace of Swords นะคะ Ace of Wands นั่นเอง ใบที่หก หกดาบนะคะ ใบที่เจ็ด Hangman นะคะ ใบที่แปด Knight of Cups นะคะ ใบที่เก้า Six of Coins นะคะ และใบสุดท้าย Three of Swords นะคะ สามดาบ ทุกคนแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาต เอา ต้นไม้กับ อันนี้ออกนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันไม่พอนะทุกคนคะ ขออนุญาตเลื่อนไพ่ด้วยนะคะ โอเค โอเค เราจะเอาต้นไม้ไว้ตรงนี้แล้วกัน เห็นไหมทุกคน เห็นอยู่เนาะ <laughs> โอเคค่ะ มาดูเรื่องราวทั่วไปของชาวราศีเมษนะคะ ใบแรกนะคะ พื้นเจ้าชะตาได้ไพ่สิบเหรียญนะคะ Ten of Coins นะคะ ก็คือว่ามีความร่ำรวยมั่งคั่งแฮปปี้สมบูรณ์ดีดา มีความได้รับมรดกนะคะ แล้วก็อาจจะคิดเรื่องของการสร้างครอบครัวการพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ ใบที่สองนะคะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคของชาวราศีเมษในเดือนนี้คือไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ อาจจะมีคนที่อายุน้อยนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เราเครียดเราหวั่นไหวเรารู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ ใบที่สามนะคะ สิ่งที่คาดหวังของชาวเมษคือไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่อัศวินนะคะ เป็นเรื่องของการเดินทางหรืออยากจะประสบความสำเร็จสอบผ่านข้าราชการนะคะ ได้เป็นคนในเครื่องแบบนะคะ ข้าราชการทหารตำรวจนะคะ ใบที่สี่ค่ะ คู่รักหรือคู่ครองนะคะ คนในความสัมพันธ์ได้ไพ่ King of Cups นะคะ เป็นคนที่อายุอาจจะเยอะกว่าแล้วก็มีความพราวเสน่ห์นะคะ มีความโอปป้าเกาหลี มีความขาวตี๋นะคะ แล้วก็แล้วก็วางตัวดีนะคะ ในสังคมนะคะ อาจจะดูเจ้าสำราญสายตี้นิดนึง feel เสี่ยนะคะ ทีนี้ใบที่ห้าค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตของชาวเมษนะคะ ได้ไพ่หนึ่งไม้นะคะ ในอดีตเหมือนจะเพิ่งเริ่มต้นโครงการโปรเจกต์หรือว่าเริ่มงานใหม่นะคะ ใบที่หกในอนาคตได้ไพ่หกดาบนะคะ อาจจะมีการ เดินออกมาจากปัญหา มีการโยกย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่ย้ายงานเปลี่ยนงานได้นะคะ ใบที่เจ็ดค่ะ ได้ไพ่แฮงแมนนะคะ บุคลิกภาพเดือนนี้เนี่ย มีความเครียดบางอย่างระวังเรื่องของไมเกรน อาการปวดหัวคิดมากนะคะ ใบที่แปด คนรอบข้าง support อะไรบ้าง ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ support ในเรื่องของ คารมเสน่ห์นะคะ ถ้าคุณเนี่ยพูดดีวาจาดีนะคะ คนรอบข้างพร้อมทำตามคุณทุกอย่างเลยนะคะ ใบที่เก้านะคะ สิ่งที่ซ่อนในใจได้ไพ่หกเหรียญนะคะ มีใครบางคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินชาวเมษหรือเปล่า หรืออาจจะหมายถึงว่าชาวเมษอยากจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาก็ได้นะคะ และใบสุดท้ายสิ่งที่ ภาพรวมโดยสรุปได้ไพ่สามดาบไม่ค่อยโอเคนะคะ ระวังเรื่องราวของความรักมือที่สามคนที่สามนะคะ อาจจะไม่ได้หมายถึงคนแต่เป็นเรื่องของการงานครอบครัวหรืออย่างอื่นที่มาแทรกแซงในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าการที่คุณต้องเจ็บปวดเจ็บช้ำหัวใจจากคำพูดของคนรักหรือคนที่คุณให้ความสำคัญนะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวเมษเรื่องราวทั่วไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการงานการเงินกันค่ะ เรามาดูการงานการเงินของชาวราศีเมษกันนะคะ ห้าใบให้กับเรื่องราวในอดีตนะคะ ถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็ห้าใบให้กับเรื่องราวในเดือนเมษายนนี้นะคะ Page of Cups Happy Lepis Wing Blessing นะคะ Page of Swords นะคะ และใบสุดท้ายอดีตถึงปัจจุบันนะคะ Death นะคะ ทีนี้ในเดือนเมษายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง การงานการเงินของชาวเมษนะคะ Three of Cups นะคะ Ten of Pentacles นะคะ Two of Cups นะคะ Ace of Wands นะคะ และใบสุดท้าย Queen of Cups นะคะ โอเค ชาวเมษอดีตถึงปัจจุบัน ห้า ใบ ใบแรก Page of Cups นะคะ มีใครบางคนนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณในที่ทำงานเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ให้ความรักความเอ็นดูกับคุณนะคะ ใบที่สองได้ไพ่ Happy Lepis Wing นะคะ การงานค่อนข้าง Happy ในอดีตถึงปัจจุบันนะคะ ใบที่สาม Blessing มีคนคอยช่วยคุณเสมอเลย มีคนกุมมือและจับมือเดินไปด้วยกันในเรื่องของการงานนะคะ ใบที่สี่ Page of Swords นะคะ คุณเองค่อนข้างดื้อค่อนข้างอยากทำอะไรใหม่ๆ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ อาจจะคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ แล้วก็อยากทำเลย อยากลงมือทำเลยนะคะ แต่ลืมไปว่าตัวเองยังเด็กอยู่เนาะ ใบที่ห้านะคะ Death อาจจะมีการจบสิ้นหรือบางคนคิดเรื่องการเปลี่ยนงานย้ายงานอยู่ก็ได้ตอนนี้นะคะ ทีนี้ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใบแรกได้ไพ่สามถ้วยนะคะ อาจจะมีการเฉลิมฉลอง มีการพบเจอเพื่อนเก่าๆ คนเก่าๆ แล้วก็พูดคุยเรื่องของการงานนะคะ ใบที่สองได้ไพ่ Ten of Pentacles นะคะ การเงินค่อนข้างดี แฮปปี้นะคะ ได้รับมรดก ได้รับ การมั่งคั่งอ่ะ อยากได้อะไรก็ได้ในเรื่องของการเงินสมหวังนะคะ ใบที่สามได้ไพ่ Two of Cups ค่ะ คนรักช่วยเหลือเรื่องของการงานการเงินนะคะ ใบที่สี่ได้ไพ่ Ace of Wands นะคะ อาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ได้งานใหม่นะคะ ชาวเมษคนที่คิดอยากเปลี่ยนงานนะคะ และใบที่ห้า Queen of Cups นะคะ ถ้าเจ้านายคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะได้รับการเอ็นดูได้รับการดูแลจากเขาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวราศีเมษค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์กันค่ะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีเมษกันนะคะ ห้าใบให้กับเรื่องราวในอดีตนะคะ แล้วก็ ห้าใบให้กับเรื่องราวในอนาคตเดือนเมษายนนะคะ อดีตถึงปัจจุบัน ห้าใบ ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษนะคะ ใบที่หนึ่ง หกดาบมาอีกแล้ว ใบที่สอง แปดถ้วยมาอีกแล้ว ใบที่สาม เจ็ดถ้วยค่ะ ใบที่สี่ หนึ่งดาบ ใบที่ห้า King of Swords ค่ะ ทีนี้ในเดือนเมษายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างชาวเมษคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ Wheel of Fortune Ace of Wands นะคะ สองดาบนะคะ The Fool นะคะ และใบสุดท้าย Knight of Swords นะคะ ชาวเมษในอดีตถึงปัจจุบันในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ใบแรกเก้าดาบนะคะ มาคู่กับแปดถ้วยนะคะ อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์เดินออกจากความสัมพันธ์มาหรือเปล่านะคะ เป็นความเจ็บช้ำเป็นปัญหาที่สะสมแล้วตัวคุณเองไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยเลือกที่จะจบนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของมือที่สามคนที่สามตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วมันทำให้ตัวคุณต้องตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวชัดเจนค่ะ ด้วยการจบด้วยการเดินออกมานะคะ ตัวคุณเองรู้สึกว่าเริ่มตั้งดาบตั้งกำแพงในความสัมพันธ์แล้วล่ะนะ ปัจจุบันนี้นะคะ ไม่อยากเจ็บเหมือนอดีตอีกแล้วนะคะ ทีนี้ในเดือนเมษายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใบแรก Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตาอาจจะนำพาบางคนมาเปลี่ยนแปลงทัศนคติหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอาจจะเป็นคนเก่าๆที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใบที่สองได้ไพ่ Ace of Wands นะคะ อาจจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ แต่ตัวคุณเองก็ยังลังเลไม่แน่ใจอยู่นะคะ สองดาบขึ้นมาเนาะยังลังเลอยู่นะคะ กลัวจะเจ็บเหมือนเดิมนะคะ แล้วคุณก็ยังไม่เลือกค่ะ ยังคงคีปความอิสระความโสดของตัวเองอยู่นะคะ และใบสุดท้ายอัศวินถือดาบค่ะ ใจร้อนนะคะ ใจร้อนค่อนข้างอารมณ์ร้อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะ ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ สรุปว่าคือเดือนเมษาก็มีคนเข้ามาค่ะ แต่นะคะ ยังไม่เลือกนะคะ ชาวเมษยังลังเลอยู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่แนะนำกัน มาดูไพ่แนะนำของชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ทำดีสมหวังสามใบนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหรือควรระวังในเดือนเมษายนนะคะ และไพ่นางฟ้าอีกหนึ่งใบนะคะ ขอดูไพ่ทำดีสมหวังก่อนสามใบนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวเมษนะคะ ที่ต้องระวังเนาะ Control นะคะ ความลุ่มหลง การปิดหูปิดตา อืม นางฟ้าอยากบอกอะไรชาวเมษคะ Listen to your intuition นะคะ เหตุการณ์สำคัญที่ต้องแนะนำนะคะ การถูกควบคุม control จากบางคนนะคะ อาจจะเป็นเจ้านายเป็นคนที่มีอำนาจนะคะ การลุ่มหลงในเรื่องของเพศเรื่องของกามารมณ์นะคะ แล้วก็ปิดหูปิดตานะคะ คุณอาจจะถูกใครบางคนปิดบังบางเรื่องไว้นะคะ โอเค ทีนี้ ไพ่นางฟ้าอยากบอกว่า listen to your intuition นะคะ ลองฟังเสียงจากภายในใจตัวเองให้ชัดเจนว่าต้องการอะไรกันแน่นะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วมันจะชัดเจนยิ่งขึ้นในวิถีทางของชีวิตของชาวเมษนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอ สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าด้วยสำหรับเพื่อนๆชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ